อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณวรการ <laughs> วันนี้รู้สึกยินดีมากๆนะคะที่ได้มาสัมภาษณ์กับคุณวรการนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ ครับ
เพราะว่า การฟื้นฟูสายตายาวเนี่ยเป็นอะไรที่ยากนะ แต่ว่าเราก็จะได้มีตัวอย่างให้คนอื่นได้รู้ว่าเอ๊ะฝึกแล้วมันมันได้ผลลัพธ์ยังไงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเริ่มต้นอยากจะทำความรู้จักกันก่อนนะคะให้ผู้ชมว่าวรการรู้จักที่นี่ได้ยังไงนะคะ
ครับ ก็จริงๆเริ่มแรกก็คือคุณแม่คุณแม่เขาส่ง เหมือนคล้ายๆ YouTube อ่ะอันนึงมาให้ดูเขาก็บอกเอ้ยเขาสนใจอยากจะมาลองดูเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่สายตายาวมันตั้งไหนแต่ไร
ค่ะ อืม
ผมก็เอามานั่งดูก็มีอาจารย์ที่อินเดีย
อ๋อค่ะ
อ่าตอนนี้ก็มีอาจารย์จอยด้วยอยู่ในคลิปแล้วก็มีอาจารย์ผู้ชายอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ จะเป็นคลิปเอ่อที่ทางสสสอัดไว้นานมาก
เอ่อนานแล้ว ที่เออที่เป็นเป็นฮอลล์แล้วก็มีคนเยอะๆ
เป็นฮอค่ะ
ผมก็ดูดูแล้วก็เออก็น่าสนใจผมดูแล้วผมก็ก็เลยคุยกับคุณแม่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองดูก่อน
ค่ะ
แล้วถ้าถ้าดี
คุณแม่อายุเท่าไหร่ล่ะตอนนี้
ตอนนี้ก็แปดสิบแปดสิบ
ค่ะ
แปดสิบสี่แล้วฮะครับ
คุณแม่ก็น่ารักนะคะ เหมือนกับดูคลิปเกี่ยวกับสุขภาพ
ครับ
ฟื้นฟูดวงตาแล้วก็อาจจะส่งให้ลูกชาย
ใช่จริงๆเขาเขาตั้งใจจะมาปรึกษาผมว่า
ว่าจะจะให้พามาหรือเปล่า
จะอยากจะมาเออพามาดีไหมผมก็เลยบอกว่าเออผมมา
<laughs> ค่ะ
ลองดูก่อนละกันว่าได้ผลไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ก็คุณวรการมาที่นี่เมื่อ สิบเอ็ด ธันวาปีที่แล้วค่ะเอ๊ะ
ดีแล้วอืม
สองปีที่แล้วขอโทษค่ะ สิบเอ็ด ธันวาสองหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ใช่
สองหนึ่ง
จำได้ว่าช่วงโควิด
ใช่ใช่ใช่ สองหนึ่ง แล้วก็
ช่วงโควิดช่วงโควิด
มาเริ่มเริ่มจริงจังก็คือมกรานะเพราะว่ามาครั้งแรกคือธันวา
ช่วงระลอกสองของโควิดอืม ครับ
แล้วก็เราก็เลยจริงๆก็เริ่มธันวานั่นนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจจะเริ่มธันวาไปได้ถึงสองครั้ง
ใช่ ตอนนั้น
แล้วก็ ปีใหม่ละ
ตอนนั้นยังมีโควิดอยู่แล้วตัดสินใจว่าจะไม่เข้าออนไลน์เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะ
ค่ะ
work กว่าหรือเปล่าถ้ามาที่ศูนย์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วยเล่าอาการให้ฟังนิดนึง ว่าที่ตอนนั้นมาเนี่ยอายุประมาณแบบสี่สิบ
สี่
กลางๆเนี่ย ว่า มาเพราะปัญหาอะไรคะที่เนี่ย
ก็เหมือนคนอายุรุ่นนี้
ค่ะ
ก็พอ
อายุรุ่นนี้อาจจะ
เลขสี่ไปละอ่ามันก็จะเริ่มจากเดิมที่เรามั่นใจในตัวเองว่าเราก็สายตาดีนะเออเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องสายตา
ค่ะ อืม ค่ะ
เด็กๆไม่เคยสายตาสั้นอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกับเราก็ประมาทแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบแบบเหมือนสมัยวัยรุ่นเลย
อืม อืม
ก็ กลางคืนทีก็เอา iPad iPhone เนี่ยมานั่งอ่านแสงมันก็จ้าอย่างเงี้ยเราก็ทำ
อืม อืม
ด้วยความที่มันทำอย่างเงี้ยอยู่หลังๆบ่อยมันก็สายตามันก็เริ่มแย่ลงเร็วเพราะอายุมันมันไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
มารู้ตัวอีกทีก็คือมีความรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยชัดละ
ค่ะ
อ่าทีนี้ก็
จริงๆมันก็คือยาวตามอายุด้วยนะ
ใช่ยาวตอนอายุแล้วมันไอตัวแสงของอุปกรณ์มือถือเนี่ยมันไปเร่ง
ค่ะ
กระบวนการเสื่อมให้เร็ว
แล้วอาชีพที่ทำก็คือดูหน้าจออยู่เยอะด้วย
ใช่ใช่ ที่ทำเนี่ยผมต้องใช้อยู่หน้าคอมแล้วก็
ค่ะ วันนั้นมาก็คือมีอาการตาแห้งด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ใส่แว่นอยู่ที่บวกร้อยยี่สิบห้า
ครับใส่แว่นบวกแล้วตอนนั้นตอนนั้นมาเนี่ยคือเรา
ใช่ไหมคะ ใช่ใช่มีแว่นละ
คือพอมันเบลอเนี่ยตอนนั้นก็เลยสี่สิบต้นๆเนี่ยก็ไปไปตัดแว่นแล้ว
อืม
แล้วใส่แว่นมาตลอด
อืม
ใส่แว่นมาตลอดแต่ว่าก็
แต่ไม่ได้เป็น progressive
ใส่ใส่ถอดถอด ไม่ไม่ไม่ใช้ progressive คือผมไม่อยากผมไม่ชอบใส่แว่น
ค่ะ
เพราะโดยพื้นฐานเนี่ยเราไม่ได้ใส่ตาเราไม่เคยใส่แว่นเลยตั้งแต่เราเด็กมันแว่นมันเหมือนอุปกรณ์ที่แบบ
ค่ะ อืม
เหมือนส่วนเกินของชีวิตอะเท่านั้นเอง
อืมอืม ใช่ใช่เนาะ
ครับ
ทุกคนเลยมันแบบอยู่ดีๆมันเพิ่มขึ้นมาให้เราทำไม
เออมันน่ารำคาญเนาะอะไรเงี้ย
<laughs> มือถือก็เพิ่มมาให้ในชีวิตเรา
อันนั้นอันนั้นอันนั้นกลายเป็นส่วนอันนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปละ
<laughs> เพิ่มเพิ่มแว่นมา <laughs> เป็นอวัยวะเออจริงๆเพิ่มขึ้นมาทั้งมือถือแล้วก็แว่นด้วย
โอ้แต่แว่นมันรำคาญอ่ะมันต้องพก
ใช่ไหม ใช่
ใช่ไหมมันพกแล้วก็
ค่ะ ก็คือมีความตั้งใจมากๆว่ามาแล้วฉันจะต้องแบบทำยังไงให้แบบเหมือน
ให้แบบเออกลับไป
อายุที่เรายังเคยใช้ชีวิตปกตินั่นคือความแบบเราเคยดีมาตลอดไงแล้วอยู่ดีๆทำไมต้องมามีแว่นสายตายาว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ประมาณนั้นประมาณนั้น
นะ ก็ได้เริ่มมาฝึกนะคะ
ครับ
อ่าพอฝึกไปเรื่อยๆอันนี้เราอ่าเราก็ยังใช้แว่นอันเดิมหรือใส่ หรือใส่น้อยลง
ใช่
ถูกไหมคะ
ก็ใส่น้อยลงเยอะใส่น้อยลงเยอะ
อ่าขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเล่าวิธีการฝึกให้ฟังนิดนึงว่า
ครับ
นอกจากฝึกที่ที่นี่แล้วที่นี่ก็มา
ครับ
มาต่อเนื่องนะคะทุกๆสัปดาห์นะ
อาทิตย์ละครั้งอ่าอาทิตย์ละครั้งใช่
มีการฝึกหลายอย่างเลยแล้วก็มีการบ้านที่ให้ไปทำที่บ้าน
ใช่ก็การบ้านเนี่ยก็ทำทุกวัน
นานไหมคะใช้เวลา
ก็ผมว่าประมาณสักสิบห้านาที
อืมดีค่ะ
แรกๆไม่ก็ทำที่
ทำอะไรเหรอคะ มีล้างตาบ้างไหม
ที่ศูนย์บอกอะมีแล้วก็มีทำก็นวดพอพอเรานวดพอบริหารเสร็จเราก็มีเล่นเล่นบอล
อืม
แล้วก็มี seven seven step อะไรพวกเนี้ยก็ทำอะไรที่มันใช้อุปกรณ์ที่บ้านได้อะครับ
อ๋อค่ะ แล้วได้อ่านด้วยแว่น training ไหมคะ
ใช่ด้วยก็แว่น
แว่น
training เป็นแว่นลบ
ค่ะ
ผมก็ใส่บางทีก็ใส่ตอนทำงานแล้วก็พยายามใส่มีจังหวะก็พยายามใส่ ใส่ตลอดเนี่ยครับมันก็จะช่วย
โอเค ค่ะ
ก็จะช่วยฝึก
ก็คือลองดูผลลัพธ์ไปด้วยเนาะคุณวรการก็คือเป็นคนพิสูจน์ด้วยแล้วก็ดูผลลัพธ์ว่าเออมันมีผลลัพธ์ยังไงที่ดีขึ้นไหมก็จะมารายงานอยู่
ใช่ ใช่ใช่ ผมว่าผมว่าผมว่าช่วยได้ เพราะว่าผมก็ใช้มาแล้วมันก็เออมันก็มันก็โอเคเนาะเหมือนอย่างน้อยมันก็
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ทำให้แย่ลงมันก็สบาย
แต่ไอ้เรื่องตาแห้งนี่คงหายไปละเพราะมันไม่ได้พูดมามา รำคาญเราอีกละ
อืม
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันแรกมานี่มาด้วยปัญหาตาแห้งแต่จริงๆคือ
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
เขาหายไปเรียบร้อยละ
จำไม่ได้แล้วมีปัญหาตาแห้งด้วย
ตาแห้งดีขึ้นแล้ว ส่วนเรื่องของการมองเห็นนะคะ
ครับ
ระยะไกลเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าก็ก็เห็นมาถึงเจ็ดบรรทัดระยะใกล้
ระยะใกล้
อ่ะเอาเล่าความจริงเลยเพราะว่าคนอื่นจะได้รู้ว่าตอน
ก็
เห็นว่า
คือคือเวลาผมทำงานเนี่ย
ค่ะ
แต่ก่อนมันจะเป็นไปไม่ได้ที่เราไม่ใส่แว่นแล้วเราจะหมายถึงแว่นแว่นแว่นสายตายาว
อืม
แว่นบวกเนี่ยมันก็มันก็ต้องใส่ ตอนหลังเนี่ยมันก็พยายามเออถ้าเรา
อืม
ฝึกลบตอนเช้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอเราจะทำงานเราก็ถอด
อืม
เราก็จะนั่งทำงานได้เหมือนสมัยสมัยสมัยก่อนที่เราไม่ได้ใช้แว่นอะไรเงี้ย
อ่า อันนี้อันนี้เขากำลังเล่าวิธีการที่เขาฝึกอยู่ที่บ้านนะคะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าตอนเช้ามาเขาก็จะเอาแว่นสายตาสั้นมาใส่นิดนึง
ครับ
เนาะถึงถึงชั่วโมงไหมคะ
ใช่ ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะ
โอ้ดีค่ะแต่อันนี้คืออยู่ดีๆคนเราไม่ได้ฝึกอะไรแล้วฟังคลิปนี้แล้วอยู่ดีไปใส่มันไม่ได้นะคะมันจะเวียนหัวอ่านี่เราทำเขาเรียกว่าแบบฝึกหัด
ก็เวลา ครับ
ที่ให้ทำในช่วงแรกๆก่อนเพื่อพร้อมกล้ามเนื้อก่อนนะก็คือพอใส่ ก็คือใส่อยู่ทุกวันอ่ะแล้วก็ถอดแล้วก็ใช้ชีวิตปกติ
ครับ ใช่
ทำงานคอม
ใช่มันก็จะ
อ่ะเล่าความจริงไปเลยเห็นประมาณ
ก็ผมว่าก็ทำงานได้
ก็ทำไปได้ ค่ะ
คือคือด้วยความที่จริงอยู่ ถ้าเราจะเอาชัดจริงๆอ่ะเราก็ต้องใส่แว่นบวก
อืม
เหมือนเดิมอ่ะที่เราเคยใส่แต่มันก็
ค่ะ
มันก็รู้สึกดีถ้าเกิดเราไม่ต้องใส่แว่น
ค่ะ
ใช่ป่ะเราก็
ค่ะ
สามารถอ่านหนังสือได้โดยไม่ต้องใส่แว่น
ค่ะ
อะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับมันก็
ก็คือคุณวรการถอดออกมาก็ทำหน้าคอมพิวเตอร์ได้ประมาณหนึ่ง
ได้ประมาณหนึ่ง
ถึงสามชั่วโมงไหม หรือสี่ห้าชั่วโมง
ก็ได้นะ ได้นะประมาณสักสามชั่วโมงสองสามชั่วโมงเนี่ยได้อยู่
สาม อ่าเขาบอกสองสามชั่วโมง
แล้วหลังจากนั้นก็ก็
ระยะไกลนี่ก็คือเห็นนะเห็นแล้วนะก็คืออ่านได้เจ็ดบรรทัดนะคะวันแรกมาบรรทัดที่หก
เห็น เห็น ครับ ใช่
นะคะ ซ้ายขวาปิดตาก็เช็คระยะไกลก็คือดีขึ้นเป็นผลพลอยได้แต่สิ่งที่อยากได้มากที่ ก็ยังอยากได้ไกลด้วยใช่ไหมที่บอกว่าไกลก็เบลอใกล้ก็
ใช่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  จริงๆแต่จริงๆก็คือเราต้องการทำงาน
อืม
เอ่อ วัตถุประสงค์จริงๆของการฝึกเนี่ยคือ
ทำงานหน้าคอมเหรอคะ
เอ่อทำงานหน้าคอมหรือว่าเราอ่านหนังสือหรือใช้ชีวิตปกติอะพยายามไม่อยากใส่แว่นเพราะว่า เอ่อโดยพื้นฐานตั้งแต่เด็กไม่เคยสายตาสั้นเพราะฉะนั้น แว่นมันเหมือนส่วนเกินของชีวิตใช่ไหมเลยก็ถ้ามันไม่ใส่มันก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการมาฝึกที่ศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ ค่ะแล้วที่นี่มีอะไรยากบ้างไหมหรือว่า
ก็
ทำมาไหน
ยากก็คือหมายถึงว่าตอนขั้นตอนการ
ขั้นตอนจริงก็คงไม่ยากนะเด็กๆทุกคนก็เด็กก็ทำได้
ไม่ยากไม่ยากแต่ว่าอ่า ก็ใกล้ๆเนี่ยก็จะ
อ๋อค่ะ
เหนื่อยหน่อยเพราะว่าเพราะว่าตอนที่
อันนั้นใช่ไหมและการไปฝึกที่บ้านจำเป็นไหมคะอันนี้บอกตรงๆกับคนอื่นเลย
ผมว่าจำเป็นเพราะว่าผมว่าน่าจะวินัยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดคือศูนย์ก็อาทิตย์ละครั้งใช่ไหมครับถ้าถ้ากลับบ้านไปไม่ทำเลยอ่ะมันก็มันผลมันก็น่าจะ
จำเป็น ค่ะ แต่วินัยคุณวรการก็คือทำอยู่สิบห้านาทียี่สิบนาที เหรอคะ
ใช่ก็เราก็ฝึกเพราะว่านวดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นานแล้วก็
เออดีมากเลย ขอบคุณมากๆนะคะที่ทำตรงนั้น
ตอนหลังก็ทำทำตอนที่อยู่หน้าจอเรามีจังหวะก็ทยอยทำไปเลยอะไรเงี้ย
เสร็จแล้วก็ตอนเช้าก็เห็นว่ามีใส่แว่น
ใช่ตอนเช้าผมก็พยายามใส่แว่นใส่แว่นลบ
ฝึกตาด้วย ประมาณกี่ชั่วโมง
ก็ช่วงที่เราไม่ต้องใช้สายตาเพ่งอ่านอะไรอย่างเงี้ยเช่นเช้ามาเราจะเปิดดูข่าวใช่ไหมฮะก่อนที่เราจะทำงานดูข่าวแล้วก็
อืม อืม
เอ่อทำทำข้าวกินเองบ้าง
อืมดีค่ะ
แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บพอ ถึงเวลาทำงานเนี่ยเราก็ถอดถอดแว่นฝึกแล้วเราก็
ค่ะ อ่าก็ใช้ชีวิตได้ไป
ทำงานได้
พัก
อืม
พักใหญ่ๆนะคะ
พักใหญ่ๆใช่ใช่
อันนี้ขอบอกต่อหน้าครัวละกันก็มี feedback จากคนอื่นเหมือนกันเขาก็ก็ไปใช้ใช้ได้ก็จะประมาณพักใหญ่ๆ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ใช่ตลอดทั้งวัน อันนี้พูดความจริง
อ่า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 
แล้วเขามันจะเริ่มล้า
เออมันจะเริ่มล้าใช่
อ่ะ จะก็จะแนะนำให้เขาไปพักหรือประคบ เย็นถ้าปวดตาหรือจะประคบอุ่นหรือพักสายตาไปก่อน
อืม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 
แต่ถ้าแรงเพ่งมันหมดพร่องไปจริงๆ เราอาจจะต้องเอาลบมาใส่ใหม่
ใช่
เติมพลังอีกสักสิบ
ใช่
สิบนาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยว่ากันแต่ในกรณีนี้ไม่เป็นไร
ใช่ใช่
ก็คือคุณวรการก็ไปหยิบสายตายาวมาใส่เนาะ
ใช่
เนาะก็ไม่เป็นไรเพราะเขาต้อง
แต่อย่างหนึ่ง
continue หมายถึงว่าต้องทำงานต่อ
ถูกจริงๆแต่จริงๆผมว่าที่ที่มันมีความสุขที่สุดก็คือ เวลาเราไม่ต้องเพ่งทำงานหรืออะไรเราไม่จำเป็นต้องใส่แว่น
อ่าอันนั้นคือความ
อันเนี้ยอันเนี้ยคือความสุขเพราะว่า
อ่า ก็คือก็เลยทำให้ทุกเช้าเราก็ยังมาฝึกมันอยู่
ใช่ใช่เพราะถ้าเกิดสมัยก่อนก่อนมาที่ศูนย์นะยังไงมันก็ต้องใส่แว่นบวกคือมัน
ไม่มีโอกาสได้ถอดไง
เออมันเหมือนว่ายิ่งยิ่งใส่ก็ยิ่งใส่มากขึ้นเรื่อยๆเวลาในการใส่มันจะนานขึ้นเรื่อย
ถูกไหมอ่าอันนี้เราก็ ค่ะ อันนี้เราก็เอ้ย ตอนนี้ถอดได้สมมตินะคะชั่วโมงนึงแล้วสองชั่วโมงสามก็ขอให้มันแบบเฮ้ยลอง challenge ตัวเองว่าฝึกมากขึ้นทำไปมันจะได้ถึงสี่ห้าชั่วโมงไหม
ๆใช่ใช่
อันนี้ถามถึงไหมคะ
ถึง
โอเค ถึงเนาะ
ถึงถึง
ที่มันถอดออกมาได้
คือคือเดี๋ยวนี้แว่นสะแว่นบวกผมใช้น้อยลงเยอะมาก
อืม
ยกเว้นผมเผลอแบบช่วง ช่วงที่ทำงานใน section ที่สองช่วงบ่ายมากๆที่
อืม
ตามาเริ่มล้าแล้วเนี่ยบางทีมันเผลอก็หยิบแว่นบวกมาใส่มันมันใส่แล้วมันเห็นชัดเลยมันก็ก็บางทีใส่แต่ถ้าเราใช้แว่นบวกไปนานๆเนี่ยมันก็จะตามันก็จะตามันก็จะแย่อีกคือสรุปว่ามันเหมือนกับมันก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันน่ะถ้าไม่ต้องเพ่งทำงานเนี่ยก็ไม่ต้องใส่แว่นอ่ะอ่าอันนี้แหละที่ที่
มันก็จะแย่อีก ค่ะ โอเค ดีมากๆเลยค่ะ
ที่ดีเออ
ก็สำหรับคนที่มีอายุประมาณแบบเริ่มสี่สิบสี่อัพอย่างนี้ละกัน
<laughs> ถึงวัย
<laughs> มันก็จะถึงแบบเอ้ย
เริ่ม
อยากจะลองวิธีนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็ก็ ให้รู้ว่าเออมีวิธีนี้ด้วย แล้วเราก็ทำในเมืองไทยได้
ใช่
ไม่ต้องบินไปที่ไหน
ใช่ ใช่เหมือนออกกำลังกาย
เพราะที่ ค่ะ
เหมือนออกกำลังกายเหมือนเราต้องอายุมากก็ต้องออกกำลังกายแหละมันจะยังไงก็ได้มันก็ไม่ได้แล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่เหมือนการออกกำลังกายนะคะ
เออ เออ
ถึงเราจะอาจจะ aging ลงไปแต่เราต้อง
ต้องต้องต้องใส่ใจแล้วผมว่าอืม
มีตัวช่วยทำให้มีใส่ใจแล้วก็เราสามารถดูแลตัวเองเหมือนกับร่างกายส่วนอื่นๆก็อันนี้ก็ตาเราก็อยากจะลองทำดูมันก็ไม่เสียหายอะไรนะคะแต่ค่าคอมพิวเตอร์นะคะมันอาจจะยังดูแบบเป็นค่าบวกอยู่ก็ไม่ต้องตกใจอะไรแต่ว่าเวลาฟังก์ชันเวลาเราตรวจอะ
ใช่ ใช่
มันก็ควรจะอ่านให้เห็น
อืม
อันนี้คุยกันยาวเลยไม่รู้ว่าอ่านได้ถึงนี่ไหม
ได้สามเจ็ดสี่สองห้าแปด
โอเคขอบคุณนะคะยังไม่สู่ได้เห็นอ่านลงมาได้ถึงตรงไหนนะคะ
ได้ ครับ
โอเค สรุปก็เมื่อกี้บอกว่าเออเราก็ต้องมีวินัยไปทำที่บ้านบ้างนะแล้วก็มาทำที่นี่ก็จำเป็นเนาะ คิดว่าฝึกเองกับฝึกที่นี่ต่างกันไหม
จำเป็น ที่นี่ดีกว่าอยู่แล้วคือที่บ้านอุปกรณ์มันก็จำกัด
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ดีในแง่ว่า เหมือนกับอย่าให้มันทรุดลงอ่ะถ้าเราฝึกอยู่เรื่อยๆมันก็เหมือนเราออกกำลังกายจริงๆครับเหมือนผมวิ่งอ่ะ
อืม
คือถ้าวิ่ง
วิ่งอยู่ทุกวันไหมคะ
ครับ ก็ถ้าช่วงไหนที่แบบว่า
เออคนที่จะมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
คือถ้าวิ่งแล้วมันขาดช่วงไปอ่ะร่างกายมันก็จะ
อ่า
มันก็จะ
ค่ะ แต่ที่นี่ก็อยากให้รีแลกซ์สบายๆนะ
อืม
มาเราไม่ได้มาเครียดใช่ไหมคุณวรการ
ก็ไม่ได้เครียดนะ ไม่คือผมผมผมเหมือนมันเหมือนกับมันเหมือนกับเราออกกำลังกายหรือวิ่งอ่ะมันมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปมันไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบโอ้โหต้องเป็นงานเพิ่มขึ้น
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอเค ดี ค่ะก็บ้านนี้ก็จะก็ขออวยพรในเรื่องของสุขภาพนะคะทั้งครอบครัวเพราะว่า
ครับโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ลูกชายก็ฝึกสายตาสั้นอยู่ ก็คือใส่ใจอ่ะใส่ใจอ่ะทั้งการมองเห็นนะคะเรื่องอื่นๆว่าเอ๊ะ
ครับ
เด็กทำยังไงให้ไม่ไม่สั้นแบบไม่แบบไปแบบรวดเร็วถูกไหมคะ
อืมอืม ใช่เด็กสมัยนี้เนาะ
รู้สึกยังยังฝึกใส่ค่าน้อยๆอยู่ใช่ไหม
ใช่แต่ก็เขาเป็นน้อยเขาสายตาเขาลบยังไม่เยอะ
ค่ะ
ซึ่งบางทีก็เลยยังไม่ค่อยไม่ค่อยใส่แว่นตัวเขาก็ไม่ชอบใส่แว่น
อ่าโอเค แต่เขาเป็นเด็กน่ารักนะคะมาที่นี่เนี่ย
ครับ ขอบคุณครับ
กล้าพูดอะไรกับผู้ใหญ่ <laughs> ก็เป็นเด็กที่ทำได้หมดทุกอย่างค่ะ ก็น่ารักเวลาตรวจตาก็รู้สึกมีพัฒนาการที่ดีนะคะ
ขอบคุณครับ ฮะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณวรการขอบคุณทุกคนนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ